มีงานง่ายๆให้คุณทำไอเดน ค่าตอบแทนอย่างงาม
งานอะไร
อยู่ในลอนดอน นั่นคือที่ที่หลานชายของคุณแจ็คสันอาศัยอยู่ใช่ไหม ส่วนเสริมรวมอยู่ใน season pass อย่างไรก็ตาม งานนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมา บุกเข้าไปในโบรกาเทคและขโมยอุปกรณ์ที่ให้การควบคุมกองทัพหุ่นยนต์ติดอาวุธ สิ่งนั้นต้องไม่ไปตกอยู่ในมือของคนอื่น ว้าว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 ใจเย็นใจเย็นคือผมเฮ้ยผมรู้จักคุณ
ส่งมาให้ฉัน
อันนี้เหรอ <laughs> ไม่อะผมต้องการมันสำหรับบางอย่าง
3
โอเคผมเดาว่าเรากำลังจะทำแบบนี้
2
<laughs> ไปละ ทั้งหมดที่ฉันต้องการคืออุปกรณ์เล็กๆที่คู่หูของแกขโมยมันไปไอตัวที่ใส่หน้ากากโง่
ฉันหามันได้
ๆฉันไม่คิดว่าฉันจะเชื่อใจแกได้หากไม่มีหลักประกัน ฉันเหนื่อยหน่ายกับอาชญากรและพวกต้มตุ๋นที่มีอยู่เกลื่อนกลาด
ฉันต้องการให้คุณตั้งใจดูให้ดีๆ
หวนคืนสู่ Watch Dogs Watch Dogs Legion Bloodline